สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่ที่สะพานพระปกเกล้านะครับ ใกล้ๆกับสะพานพุทธ จะพามาดูความสวยงามของท่าเรือสะพานพุทธนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหน เนื่องจากเป็นอีกหนึ่งท่าเรือที่มีความสำคัญมากๆ ของกรมเจ้าท่านะครับ ไปดูกันว่าจะมีความสวยงามมากเพียงใดครับ ท่าเรือสะพานพุทธนะครับเป็นอีกหนึ่งใน ยี่สิบเก้า ท่าเรือที่สำคัญของกรมเจ้าท่า กระทรวงคมนาคมที่มีการปรับปรุงใหม่ให้มีความสวยงาม มีความปลอดภัยและก็มีความสะดวกสบายเหมาะต่อการมาใช้งานของประชาชนที่ต้องการสัญจรทางน้ำ เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางไปยังท่าเรืออื่นๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รวมทั้งเชื่อมต่อการเดินทางไปยังจังหวัดนนทบุรีได้อย่างสะดวกมากขึ้นด้วย เราก็จะเห็นว่ามีการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารสำหรับมารอขึ้นเรือนะครับ แล้วก็สร้างความสวยงามปรับปรุงสิ่งต่างๆ รอบๆบริเวณภายนอก ให้มีความสง่าดูสวยงามมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยครับ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับประชาชนที่จะมาใช้งาน ที่ท่าเรือสะพานพุทธแห่งนี้ รวมถึงมีการปรับปรุงโป๊ะที่สำหรับรอขึ้นเรือของประชาชนนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงดู มีความมั่นคงกว่าแต่ก่อนหรือแข็งแรงมากกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่จะมาใช้ท่าเรือสะพานพุทธแห่งนี้ และมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเมื่อมาใช้ท่าเรือสะพานพุทธก็จะได้รับความสะดวกและมีความปลอดภัยมากกว่าแต่ก่อนครับ นอกจากจะมีการตกแต่งภายนอกและบริเวณรอบๆของท่าเรือสะพานพุทธแห่งนี้แล้วนะครับ ภายในยังมีการตกแต่งสถาปัตยกรรมต่างๆ ให้มีความสวยงามป้ายบอกทางต่างๆ ให้มีความชัดเจนมากขึ้นว่าประชาชนสามารถนั่งรอขึ้นเรือได้ตรงไหนหรือว่ามีการนำ เอ่อ ที่นั่งม้านั่งสำหรับรอขึ้นเรือมาจัดเตรียมไว้ให้ประชาชนอย่างเพียงพออย่างอย่างมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดประชาสัมพันธ์ รวมทั้งมีจุดต่างๆที่น่าถ่ายรูปมากๆ เหมาะสำหรับคนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่ามารอขึ้นเรือที่ท่าเรือสะพานพุทธก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ ท่าเรือสะพานพุทธยังอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นตลาดปากคลองตลาดนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนที่เคยมาซื้อดอกไม้ที่นี่ก็จะรู้ว่ามีความคึกคักและเต็มไปด้วยดอกไม้ รวมทั้งตรงเชิงสะพานพุทธนะครับ ก็จะมีวัดที่ก่อสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม เราก็จะเห็นว่าเวลาเราไปสะพานพุทธใช่ไหมครับ จะมีวัดหนึ่งที่มีเจดีย์ขาวๆอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือสะพานพุทธนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นวัดพิชยญาติวรารามวรวิหารนะครับ และก็อยู่ติดกับสะพานพระปกเกล้าด้วย สะพานพระปกเกล้าก็จะมีที่ท่องเที่ยวเป็นสะพานลอยฟ้าหรือว่าพระปกเกล้าสกายพาร์คนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาเดินเที่ยวสวนลอยฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ มาที่นี่ได้ครับที่สะพานพระปกเกล้าครับ ท่าเรือสะพานพุทธสามารถเชื่อมต่อการเดินทางด้วยเรือประเภทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยา เรือเฟอร์รี่ หรือเรือไฟฟ้าที่เราเห็นอยู่ในภาพตอนนี้นะครับ ประชาชนก็จะมีการมารอขึ้นเรือที่ท่าเรือสะพานพุทธค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้เพราะว่ามองมองดูแล้วก็ไม่ค่อยมีประชาชนมาใช้งานเท่าไหร่ อาจจะยังไม่ค่อยได้รับความนิยมมาก ซึ่งต่อไปอาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ว่ามีการเดินเรืออะไรบ้าง หรือว่าสามารถขึ้นเรืออะไรที่ท่าเรือสะพานพุทธนี้ได้บ้างครับ เพื่อให้มีจำนวนประชาชนที่มาใช้มากขึ้นอีกครับ ซึ่งการโดยสารด้วยเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีเรือที่ให้บริการหลากหลายประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือด่วนพิเศษแบบธงส้ม ธงเหลือง ธงเขียว ธงแดง หรือว่าเรือด่วนเจ้าพระยาที่เป็นเรือประจำทางอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี เรือ My Smart Ferry ด้วยนะครับ เรือ My Smart Ferry ก็จะแบ่งออกเป็นสาย City Line วิ่งจากสะพานพระปิ่นเกล้าถึงสาทรตากสิน แล้วก็สาย Metro Line ก็จะวิ่งจากพระรามเจ็ดถึงสาทรตากสิน แล้วก็สุดท้าย Urban Line ก็จะวิ่งจากสะพานพระนั่งเกล้าถึงสาทรตากสินครับ แต่ว่าเรือแต่ละประเภทก็จะไม่ได้จอดทุกท่าเรือนะครับ ประชาชนต้องดูข้อมูลว่าจะนั่งเรือประเภทไหนและเรือประเภทไหน จอดเรือที่ท่าเรือไหนบ้าง สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยครับ และดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ